ก็จะขอนิมนต์ท่านเจ้าคุณอภิมาน ซึ่งท่านเป็นชาวเนปาลก็เป็นสักยะสกุล ได้พูดถึงเรื่องนี้ สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราได้ไปทำในที่บ้านเกิดของท่านมาแล้ว ท่านก็คงจะประทับใจการกระทำของพวกเราของคุณหมออย่างแน่นอน ก็อยากจะให้ท่านได้ พูดคุยและแสดงความคิดให้ต่อคณะศิษยานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมได้ฟัง
ขอโอกาสหลวงพ่ออินทวายและอาจารย์สุธรรมที่เคารพยิ่ง โครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดาน่าจะเป็นต้นแบบของ การทำอะไรที่ เป็นต้นแบบจริงๆของโลกก็ว่าได้ โดยปกติเราก็อาจจะมองอาจจะเห็นใน เวทีโลกอาจจะมีคณะแพทย์หรือหน่วยงานแพทย์ไปรักษานู่นรักษานี่ซึ่งเป็นการรักษาที่อาจจะแค่จ่ายยาในที่ตรงนั้นอาจจะเป็นแค่ไปดูไข้ไปดูอะไรต่ออะไร ซึ่งไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนี้ การที่ทางทีมคุณหมอเกรติหรือว่าทางศิริราชได้ยกโขยงคณะแพทย์ไป เราต้องไปสร้างอาจจะเรียกว่าห้องผ่าตัดในสถานที่นอกสถานที่อย่างนี้ ในโลกนี้น่าจะไม่มีทีมแพทย์คณะไหนที่กล้าเสี่ยง ที่จะต้องไปสร้างต้องไปผ่าตัดในสถานที่ที่ตัวเองไม่คุ้นเคย เพราะว่าอะไรการผ่าตัดเข่าการผ่าตัดใหญ่ขนาดนี้มันเสี่ยงต่อชีวิต และคนเหล่านั้นก็ไม่รู้จัก และการที่คนเหล่านั้นมาไว้วางใจมอบชีวิตของเขาเนี่ยให้กับมือของคณะแพทย์ มันเป็นการ pressure ที่ค่อนข้างที่จะหนัก ในโลกนี้แม้ว่าจะเป็น WHO แม้ว่าจะเป็นหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นอกจากช่วงสงครามนอกจากทุกพิภัยอาจจะต้องจำเป็นแต่ว่าในยามปกตินั้นการทำเช่นนี้ ไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นการที่ทางคณะศิริราชการที่คนไทย ได้ร่วมกับทางคณะสงฆ์ โดยมีการนำของท่านหลวงพ่อถวายหลวงพ่อสุธรรม มาผนึกกำลัง กับคณะญาติโยมทั้งหลายและก็ไปทำอะไรที่ นอกเหนือ ที่คนจะคาดคิดได้อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องยกย่องกันเป็นสิ่งที่เราน่าจะภาคภูมิใจ ในทั้งวิทยาการในทั้งความพยายามในทั้งความกล้าหาญ ก้าวแรกของพระบรมศาสดาความหมายคืออะไร ความหมายง่ายๆก็คือหลังจากพระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ใต้โพธิบัลลังก์ เป็นพระพุทธเจ้า สิ่งที่พระองค์ คิดในตอนนั้นคืออะไร ก็คือว่า ความรู้เหล่านั้น ซึ่งเป็นประโยชน์แก่มหาชนท่านจะสอนใครดี ท่านจะแบ่งปันให้ใครดี นั่นก็คือก้าวแรกที่พระองค์ลุกจากโพธิบัลลังก์ออกไป และการที่โพธิบัลลังก์ออกไปเป็นก้าวแรกเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่พระพุทธเจ้าให้สิ่งแรกแก่มนุษยชาติก็คือความเป็นอิสรภาพ อิสรภาพแก่ปัจเจกบุคคล เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นผู้คนเชื่อในเรื่องของเทพยดาเรื่องของ งมงายเรื่องของสายมู แต่พระพุทธเจ้าลุกเสด็จลุกจากโพธิบัลลังก์และก็ออกไป สิ่งแรกก็คือพระองค์บอกว่ามนุษย์เราใหญ่ที่สุด อย่าไปเสียอิสรภาพให้แก่ใครก็ไม่รู้ที่ข้างบน ซึ่งพราหมณ์ในสมัยนั้น ใช้ สิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ เอาเทวดาต่างๆมาหลอกให้ผู้คนนั้นก็ต้องเป็นทาสของพวกพราหมณ์ เพราะฉะนั้นเสียอิสรภาพทุกคนทำมาหากินมากมายแต่ว่าพราหมณ์นั้นมาเก็บเกี่ยวหมดเลยโดยอ้างพระผู้เป็นเจ้าโดยอ้างเทวดาคนนั้นคนนี้เทพเจ้าองค์นั้นองค์นี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสิ่งที่พระองค์ก้าวแรกให้ไปก็คือให้อิสรภาพแก่มนุษยชาติว่ามนุษย์เรานี่ สามารถจะทำอะไรได้สามารถจะเปลี่ยนโลกได้สามารถจะทำให้โลกนี้จะเป็นสวรรค์ก็ได้จะเป็นนรกก็ได้ สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ หลายๆประเทศเนี่ยกำลังสร้างนรกของตัวเองกันอยู่ แต่เรามีศักยภาพ จะสร้างสวรรค์ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเรากำลังหยิบยื่นการสร้างสวรรค์ให้กับประเทศที่นอกจากประเทศของเรา นั่นคือเป้าหมายของพระพุทธเจ้าบหุจนหิตายะ เพื่อประโยชน์ของมหาชนบหุจนสุขายะเพื่อประโยชน์ความสุขของมหาชนโลกานุกัมปายะเพื่อมองเห็นความทุกข์ของชาวโลกและถึงจะไปช่วยเขา และสิ่งที่พระพุทธเจ้าตลอดทำมาตลอด 45 ปีก็คือสิ่งนั้น สอนความเป็นอิสระให้กับมนุษยชาติ สอนวิธีการสร้างความสุขให้แก่ตัวเองและสอนวิธีการแบ่งสุขให้กับผู้คนที่อยู่รอบข้าง คำสอนนั้นมาถึงประเทศไทย พวกเราก็ได้น้อมนำเอาคำสั่งสอนเหล่านั้นเอามาปฏิบัติ เรามี ผู้ปกครองประเทศ อย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพล พระบรมชนกาธิเบศร เรามี ในรัชกาลที่10พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทำให้เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เป็นพระราชาที่อยู่ใน ทรัพย์สินคารแต่ว่าสิ่งที่พระองค์มีเอามาถ่ายทอดให้กับประชาชน เราคงทราบอย่างที่หลวงพ่อสุธรรมได้พูดถึงแล้ว พระบาทสมเด็จหัวพระบรมชนกาธิเบศรได้เสด็จไปที่ไหนบ้าง ในประเทศไทยนี้คงจะไม่มีที่ที่พระองค์ไม่ได้เสด็จ นักการเมือง หรือว่าผู้ปกครองประเทศยังไปไม่ถึง แต่ว่าท่านก็ยังไปในซอกแซง ไปเพื่ออะไรครับ ก็ไปเพื่อ หยิบยื่นความสุขไปเพื่อ ให้อิสรภาพ อิสรภาพจากอะไรสมัยก่อนนั้นเราอิสรภาพไม่มีเพราะว่าการงานลำบาก ที่ดินลำบากพระองค์ก็ให้สิ่งที่เรียกว่าพัฒนาในแง่ของการทำมาหากินพัฒนาในแง่ของความคิดว่ามีวิถีชีวิตอย่างไร รัชกาลที่10ก็เจริญรอยตามพระองค์ ที่พระองค์ ช่วงโควิดเราก็คงทราบ รัฐบาลรับมือไม่ไหว แต่ที่มี รถตรวจโควิดทั้งหมดนี้มาจากไหนครับ ผู้ที่คิดและพระราชทานทั้งหมดให้กับรัฐบาลเองที่จะไปใช้ก็คือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ไม่ว่าจะในศาสนาไม่ว่าจะในเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชน พระองค์ก็อยู่ใน สายพระเนตรของพระองค์อยู่ตลอดเวลาพระองค์ก็ทำอยู่แต่ว่าพระองค์ไม่ได้แสดงออกมาข้างนอกแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือการเจริญรอยตามพระพุทธเจ้าหรือพระบรมศาสดา ในประเทศเนปาลที่ลุมพินี จากตัวอย่างที่ก้าวแรกที่ได้ทำไป โดยทีมคณะหมอ ทราบไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในทีมลุมพินีซึ่งเป็นถิ่นทุรกันดารเป็นสถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าแต่ปัจจุบันนี้ชาวพุทธไม่มีแล้วแถวนั้น คนที่อยู่ละแวกนั้นก็คือมุสลิมกับฮินดู แต่ สำหรับเราเนี่ย ความเป็นมุสลิมและความเป็นฮินดูไม่ได้สนใจ สำหรับพุทธเราไม่มีมุสลิมเราไม่มีฮินดู เราคิดแค่เพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นเพื่อนมนุษย์ทุกข์ยากเกิดขึ้น ตอนที่พระพุทธเจ้าสอนท่านก็ไม่ได้สอนว่านี่กำลังจะสอนพราหมณ์นะอันนี้กำลังจะสอนฮินดูนะพระองค์ไม่ได้คิด แต่พระองค์สอนทั้งพราหมณ์สอนทั้งเชนสอนทั้งใครต่อใครที่นั้นให้เข้าใจศักยภาพของมนุษยชาติ และพระองค์ก็ทำเช่นนั้น เพราะฉะนั้นในลุมพินีที่ตอนที่ไปนั้นเราได้มาทั้งหมด30กว่าคนความจริงในตอนที่มีการคัดเลือกนั้นมาเกือบ700กว่าคน กระแสข่าวที่บอกว่ามีที่ไหนแล้วอยู่ดีๆก็ ของฟรี และของมีค่าขนาดนั้น ปกติของฟรีเนี่ยมันใช้ไม่ได้ของฟรีเนี่ยปกติก็เอามาใช้ก็อะไรไม่ได้อันนี้มันของดีที่สุดของโลกแต่ว่าได้ฟรี ที่แรกทุกคนก็ไม่เข้าใจไม่เชื่อว่าเป็นไปได้มันเป็นการสแกมหรือเปล่ามันเป็นสแกมหรือเปล่ามันเป็นการหลอกลวงหรือเปล่าผู้คนที่มานี่ไม่เชื่อ เนี่ยคุณหมอก็สแกนเนี่ยสกรีนดูแล้วไอ้คนคนนี้สามารถจะทำได้แต่ว่าหมอไอ้พวกคนไข้ไม่เอา ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จไม่รู้ว่ามาเอามาแค่ทดลองวิชาของหมอหรือเปล่าเรามาใช้เป็นหนูทดลองหรือเปล่า เราจะมาเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยตอนนี้ยังเดินกระเพกกระเพกอยู่พอทำให้แล้วเราอาจจะเดินไม่ได้แล้วก็ได้ทำยังไงเพราะฉะนั้นทุกคนนี้ ไม่มีความไว้วางใจ แต่ว่าเมื่อทราบว่าเป็นโครงการแรกของพระบรมศาสดาโครงก้าวแรกของพระบรมศาสดาเมื่อทราบว่าที่คณะหมอมาที่นี่ด้วยพระบารมีของพระพุทธเจ้า คนไข้เหล่านั้นก็เริ่มที่จะคล้อยตาม และก็ยินยอม จำได้ว่าวันที่ผ่าตัดเนี่ยทุกคนบอกว่าไม่เชื่อไม่อยากมาไม่อยากผ่า ถามพี่น้องแล้วทุกคนก็บอกว่าไม่ให้ แต่ว่า นี่เชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อพระ จึงเสี่ยงมา แต่นี้บอกโชคดีเหลือเกินกราบแล้วกราบอีกพอว่าผ่าตัดเสร็จก็เดินได้ผ่าตัดเสร็จความเจ็บปวดก็หายไป ปรากฏว่าบางคนที่ผ่าตัดเนี่ยว่าอย่างที่หลวงพ่ออินทวายเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเขาแค่บล็อกหลังหมอแค่บล็อกหลังครึ่งหนึ่งทั้งบนก็รู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่ผ่าอยู่เขาก็หันไปหันมา คณะทีมแพทย์ก็ติดรูปพระบาทสมเด็จพระอยู่หัวรัชกาลที่ 9ไว้เขาก็ถามรูปใคร และก็เลยพออธิบายให้ฟังว่านั่นก็คือเนี่ยที่เราได้มาตรงนี้ที่คุณกำลังเนี่ยคุณหมอผ่าตัดอยู่นี้ก็พระรูปนี้แหละ พระกษัตริย์องค์นี้แหละที่เรียกว่าภูมิพล เขาก็ไหว้ไม่ได้เพราะว่าขึงอยู่เขาก็น้ำตาซึมเพราะว่าผมจะขอรูปนี้ได้ไหม นี่คือเทวดาตัวแท้ เทวดาตัวจริง ไม่ใช่เทวดาที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่เทวดาที่มนุษย์สร้างขึ้นมาและนี่คือเทวดาตัวจริงที่สามารถจะเข้าถึงได้ และนี่ก็คือความรู้สึกของแต่ละคนในเนปาล ทั้ง36คนตอนนี้ตามที่ได้รับรายงานจากคณะแพทย์ที่นู่นก็ทุกคนสบายเดินเหินสบาย นี่แหละ อยากจะบอกรัฐบาลว่านี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามี นะครับแต่เสียดาย ซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ได้นึกถึงตรงนี้เลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เรามีทรัพยากร เรามีหมอทีมหมอทุกอย่างนะครับและเราก็เอาไปเนี่ยเรามีทรัพยากรเรามีสนับสนุนถ้าเอาไปให้ทุกคนดีใจและทุกคนจะรักและกลับมารักประเทศไทยกลับมารักคนไทยกลับมาเข้าใจในพุทธศาสนา โดยเราไม่ต้องไปยัดเยียดอะไรเลย เราไปช่วยเหลือแต่สิ่งที่เราได้มามหาศาล และนั่นก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งซอฟต์พาวเวอร์ ความจริงน่าจะเอางบประมาณเอามาแบ่งมาให้ทางทีมหมอบ้างนะครับ เพื่อจะไปทำเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ปีนี้เรากำลังจะเป็นก้าวที่สองแล้ว ก้าวแรกที่พระองค์เดินไปอย่างประเทศของพระองค์เองก็คือลุมพินี แต่นี้เราข้ามประเทศเลยก้าวที่สองเรากำลังไปที่ภูฏาน ภูฏานเองก็เป็นประเทศชาวพุทธ มีประชากรอยู่ประมาณสัก700,000 กว่าคน เป็นประเทศเล็กๆเป็นภูเขาไม่มีทางออกทางทะเลเหมือนกับเนปาล เพราะฉะนั้นความเจริญมันเข้าไปได้ยาก ใน 700,000 กว่าคนนั้นมีคนอยู่ประมาณ3 เผ่าพันธุ์ก็คือคนพื้นเมืองของภูฏานเองและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนเชื้อสายทิเบต และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเชื้อสายเนปาล เพราะฉะนั้นมีอยู่3กลุ่มที่เป็นประชากรประมาณ 700,000 คนในภูฏาน และทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็น ชนชาติไหนเขาเคารพในพระพุทธศาสนานิกายวัชรยาน ซึ่งก็เป็นนิกายอีกนิกายหนึ่งที่พัฒนาขึ้นจากรูปแบบพุทธศาสนาที่อาจจะใช้สัญลักษณ์มากไปหน่อย แต่พวกเราก็เลยเข้าใจได้ยากแต่วิธีการเข้าถึงพุทธศาสนาของวัชรยานก็คือผ่านสัญลักษณ์ผ่านพิธีกรรม ความ ลึกของพระพุทธศาสนาในภูฏานนั้นลึกมากๆวัดกับสถานที่ราชการที่ดูทีเถอะ การที่เข้าไปในสถานที่ราชการกับการที่เข้าไปในวัดต้องมีลักษณะแบบเดียวกันก็คือต้องเคารพสถานที่ อย่างบางทีเรายังไม่มีเลยเราจะแต่งตัวยังไงเข้าไปก็ได้ถ้าของภูฏานนะเราจะเข้าไปต้องคล้ายๆกับว่านี่ต้องห่มจีวรแบบนี้แต่ว่าของเขาก็เป็นเสื้อผ้าที่ต้องคาดเฉียงใบอย่างนี้จะเปิดไหล่เข้าไป มีความเป็นพุทธอยู่ในทุกอนูของชาวพุทธ ของชาวภูฏานเพราะฉะนั้นก้าวที่สองที่เรากำลังก้าวไปเป็นก้าวที่ค่อนข้างที่จะยากกว่ายิ่งยากกว่า ในประเทศเนปาลที่ก้าวแรกที่เราทำสำเร็จ แต่ก้าวที่สองนั้นแม้ว่าตัวเลขทั้งตัวเลขที่เราจะจำนวนที่จะทำต้องเท่าไหร่72นะครับ2 เท่าของเนปาล72นะครับแล้วก็เหมือนกันโดยแง่ของการแพทย์ก็สาธารณสุขนั้นก็แปะไปไม่ถึงเพราะว่ารัฐบาลเอง หรือประชาชนเองนั้นไม่สามารถจะไปได้ แต่ว่าคงจะง่ายกว่าประเทศเนปาลหน่อยเพราะประเทศเนปาลนั้นเรากำลังไปทำกับพวกไม่ได้นับถือพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เขาเกิดศรัทธาเรานั้นมันค่อนข้างจะยาก แต่สำหรับภูฏานนั้น ข้อนี้อาจจะไม่น่าจะมีเพราะอะไรเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับความเป็นพุทธและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่างที่คุณหมอเมื่อกี้ได้เล่าให้ฟัง ความพระราชสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยกับทางราชวงศ์ของภูฏานมันใกล้ชิดมาก เพราะฉะนั้นประชาชนในภูฏานส่วนใหญ่ก็รู้จักพระบาทพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าคิงของประเทศไทยอยู่ ดังนั้นการที่จะสื่อสารหรือว่าการที่จะอะไรความเชื่อมั่นคงจะไม่เลวร้ายเท่ากับที่เราเจอในเนปาล แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นการงานหนักของคณะแพทย์เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผ่าตัดใหญ่นั้นมันคือการเปิด Operation Theater มันเป็นการเปิดห้องผ่าตัดในสถานที่คุณหมอไม่คุ้นคิดดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นตัวปัจจัยเสี่ยงมันมหาศาล เราจะควบคุมปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้ไหมถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลมันทำได้ แต่ว่าอันนี้เราไปทำสถานที่นอกสถานที่และบางทีก็ไม่รู้ไม่สามารถจะคุมอะไรได้เลยอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่พร้อมเข้าในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเป็นความกล้าหาญ ความพยายามความจริงคำว่าพยายามวิริยะเนี่ย ในภาษาบาลีมาจากคำว่าวีระ ก็คือคำว่ากล้าหาญนั่นแหละวีรบุรุษวีรสตรีเพราะฉะนั้นความพยายามของคุณหมอก็คือการเป็นวีรบุรุษวีรสตรีของประเทศไทยเพื่อที่จะหยิบยื่นสิ่งที่เขาต้องการ โดยไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเลยเรามีแต่ใจกว้างที่เปิดให้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกวันนั้นได้คุยกับเลขาธิการของสหประชาชาติที่เป็นผู้แทนเลขาธิการสหประชาชาติ พอเล่าให้โครงการนี้ฟังเขาก็งง มีด้วยเลย โครงการขนาดนี้เพราะเขามีแต่ส่งยาหมอไปตรวจนู่นตรวจนี่เอาอย่างนี้นี่หน่อยแล้วนี่เรายกห้องผ่าตัดเราไปทำการเลย และทำสำเร็จด้วย ตัวอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออาจจะเรียกว่าต้นแบบไม่ใช่แค่โครงการแรกของพระพุทธศาสนาโครงก้าวแรกของพุทธศาสนาแต่ว่าเป็นโครงการก้าวแรกของโลกที่จะให้เห็นว่าเราต้องอยู่อาศัยซึ่งกันและกันเรามีอะไรดีเราก็แบ่งปันให้กับคนอื่น ที่ด้อยกว่ากันไปและนั่นก็คือการปฏิบัติธรรมการที่ปฏิบัติธรรมเรามานั่งสวดมนต์เรามานั่งสมาธิเรามาอันนั้นก็คือรูปแบบหนึ่งแต่การที่เรานึกถึงผู้คนที่เรียกว่ากรุณา ปกติเราสวดกันเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยไอ้คำว่าภะคะวะโตนั่นก็คือ ที่เรียกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เราเห็นว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสังคมทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เราจะวางตัวยังไงจะทำอะไรนั้นให้นึกถึงคนอื่นตลอดเวลาและนั่นก็คือคำสอนที่เราพยายามจะรักษาสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพของมนุษยชาติโดยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น งานในก้าวที่สองของ พระบรมศาสดาที่เรากำลังทำอยู่นี้ มันใหญ่กว่าก้าวแรก แต่ว่าความยิ่งใหญ่นั้นเมื่อมีผู้กล้าหาญ เราก็มีผู้สนับสนุน เพราะฉะนั้นหวังว่าคำเหล่านี้คงจะกระจายไปไม่ใช่เฉพาะอยู่ในหมู่บอกต่อๆกันว่ามีสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย แม้ว่ารัฐบาลไม่ช่วยเรานี่แหละคนไทยเราจะช่วย ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่เคารพนับถือ ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่รักของประเทศเพื่อนบ้าน แม้ว่าเราไม่ได้ไปช่วยในแง่ของการพัฒนาประเทศแต่กำลังหยิบยื่นความสุขหรือว่าความที่เรียกว่าความไม่มีโรค อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐก็คือเรากำลังให้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดให้กับผู้ที่ต้องการที่สุด เพราะฉะนั้นก็ ต้องขอบคุณทางหลวงพ่อทั้งสองที่ถือธงนำของพวกเรา ต้องขอบคุณคณะแพทย์ศิริราชโดยการนำของคุณหมอกิรติที่ถือมีดถือ นะครับแฉลงเนี่ยนะครับถือเลื่อย แต่ว่าไม่ได้ไปฆ่าเขา นะครับไปอย่างที่ หลวงพ่อที่ถวายบอกไปเฉือนนะครับ ไปดูแล้วเหมือนกับทำหน้าที่เหมือนช่างไม้เลยตอกนู่นตอกนี่ปอกแป๊กปอกแป๊กเลยนะครับแต่ว่าปอกแป๊กได้ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งคนที่เดินไม่ได้เดินได้เราสร้างอภินิหาร เพราะฉะนั้นทีมหมอนี่เป็นทีมหมอที่สร้างอภินิหารมีอภินิหารอยู่ในมืออยู่แล้ว และนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังเดินไปถึงก้าวที่สองก็ขอชักชวนนะครับคณะศรัทธาและบอกต่อๆกันว่าเราน่าจะมาสร้างนะครับแบ่งปันความสุขของเราให้กับประเทศที่ด้อยกว่าเรา ไม่ใช่ว่าเราไปให้เพราะด้อยกว่าแต่ว่าเรานึกถึงความทุกข์ของเขา ที่ไม่มี access ไม่สามารถจะเข้าถึงได้เพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เรามีเราไปถึงที่นั่นเลย โดยไม่ได้คิดอะไร เพียงแต่ว่าขอให้เขามีความสุขอย่างบทสวดเมื่อกี้นี้อหังอเวโรโหมิเรามีความสุขแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนก็มีความสุขไปด้วยเพราะฉะนั้นนั่นก็คือความพยายามของเราและรอความช่วยเหลือจากทุกๆฝ่ายเพื่อให้งานสิ่งที่เรียกว่า มันขึ้นกับเนี่ยนะครับ เข็นครกขึ้นภูเขานะครับมันยากมากแต่ว่าด้วยความ ร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายก็อย่างที่หลวงพ่อทั้งสอง คาดหวังก็คือจะต้องสำเร็จ ไม่สำเร็จมีกระเป๋าใบใหญ่ๆ2 ใบแล้วนะครับ ครับ
เอ๊ คุณออมกลับไปหรือยังเนี่ย เอ๊ะออมอยู่ไหนกลับไปหรือยัง ผมอยากรับภาระเหมือนเดิมอีกนะ <laughs> คือการคนเครื่องมือคนเครื่องไม้เครื่องมือนี่คุณออมรับเนี่ย
ฮะ อาจารย์หมอ ที่เป็นหัวหน้าทีม ถ้าไปเนปาลอีก ประกาศในคราวนี้คนคงจะไหลมาเป็นหลายร้อยหลายพันเนาะ
แต่นี่ไม่ไหวแล้วครับงานนะครับเพราะว่าเราสร้างศรัทธาไปแล้ว
มันเชื่อถืออะไรได้ท่นี่ยอมรับแหละเชื่อถือ แต่ก่อนก็คงจะยากเรื่อง
ครั้งแรกยากมาก
ใช่พอเห็นฝีมือแล้วคราวนี้โอ้โห ประกาศไป
ขณะเราให้ฟรีๆเขาก็ยังไม่เคยไว้ใจเพราะว่ามันมีชีวิตเรา
ใช่ใช่ ใช่